แวนการ์ดโอเวอร์เดสลองของใหม่นะคะ ระหว่าง deck เคเทอร์แซงทัวรี่ของแฟนทอมบลัสเตอร์ดากอนนะกับ
ทิ้งครับ แล้วก็ผ่าน
ได้หนึ่งทำงานครับ
ดาร์กเอ้ยดราก้อนเอมไพร์ของเนอร์วาน่านะคะ
ไปครับ skill ทำงานครับ ตัวเริ่มจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ ขอตีเลยครับ
เข้าครับ ดูซิว่าตัวนั้นจะลงแดง
Drive check ครับ front ครับ
คิวครับพลังแวน เข้า turn จั่วครับ ทิ้งมือหนึ่งใบครับ ไล่ไล่บัตเตอร์ดาร์
สองอันนี้
skill
ไลน์อันนี้
ดู top call skill บัตดาครับ blast หนึ่งกิน rear guard ที่ call ตัวมันได้หนึ่งได้แต่ถ้าอีกฝ่ายมี rear guard อยู่จะเลือก retire ได้
ใช่ครับ
สามแล้ว
บัตเตอร์ดาร์กตีครับ
No guard ครับ
10,000แฟนทอมบัตเตอร์โอเวอร์ลอดครับ
Damage check ครับ ไม่มี trigger ครับ เป็นวัตโอนีน่า
ผ่านครับ
Stand ครับ จากนั้น draw ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับ ขอทิ้ง ทิ้ง front ครับ ride ครับ เลยุ skill ลีโนะทำงานครับ ถูก ride ครับ เลือก Trickstar จากกองการ์ดหนึ่งใบครับ call ลงช่อง rear
วารีน่า อารุก สวยจัง
จากนั้นขอบคุณมากครับ Overdress ครับจั่วการ์ด
ครบสี่ใบป่ะครับเนี่ย
จั่วการ์ดสองใบ อ๋อ ใบหนึ่งครับ ใบหนึ่ง
อ๋อใส่
เปิดได้พอดี และปัด5,000ครับโอเค
ได้ครับ
12,000 vanguard ครับ
ไม่ป้องกันครับ
Drive check ครับ front ครับ แถวหน้าทั้งหมดบวก10,000อาลุกโจมตีเลยครับ25จบ
นั่นครับ 25
turn ครับ
Stand and draw ครับ ทิ้งมือหนึ่งใบ ไล่ลายแฟนทอมบัสเตอร์ดากอนครับ skill โดดบัสเตอร์ดาร์กจาก soul ครับ ชาลอน คอ เลสตัวเอง ดู top call ครับ เป็นยูนิตลงคนนี้ครับ skill blast หนึ่งกินกินกิน ยิงครับ คนนี้โดนกิน blast หนึ่ง
โอเคครับ
หยิบขึ้นมือ
ได้ครับ
แล้วก็ call ลงสนามครับ เมื่อโจมตี vanguard จะบวกอีก5,000
ไปครับ
vanguard บวก10,000บวกคีครับ
ได้ครับ
2-3 2คี
23 2 คีนะครับ No guard ครับ
เช็คครับคี van พลังให้บัสเตอร์ดาร์ครับ เช็คครับ draw trigger ครับ พลังให้คนนี้ครับ
Damage check นะครับ13 คีนะครับ
3คี
First check ครับ Draw trigger บวก10,000ให้ vanguard ครับ Second check ครับ Heal trigger ครับจากนั้น ไม่มี trigger ครับ
บัตเตอร์ดาร์กตีที่25ไม่เข้าครับคนนี้ตีที่24ไม่เข้าผ่านครับ
Stand ครับ จากนั้น draw ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับ
ใส่เจมทิ้งแม่งเลยสามเลย
Ride ครับเป็นเนวาน่า skill เนวาน่า เอ้ย skill เรยุทำงานนะครับ ถูกเนวาน่าได้ครับ blast หนึ่งครับ search เวลลีน่าหนึ่งใบครับ จากกองการ์ดขึ้นมือ นี่ครับ จากนั้น skill ของเนวาน่าทำงานครับ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ
คุกสตาร์
call ทริกสตาร์ครับ จากนั้นขอ Overdress ครับ เป็นอารุครับ ปัด5,000จากนั้น Soul Blast ครับจั่วการ์ดสองใบ จากนั้นขอ call ครับ แล้วก็ Attack Phase ครับ Boost จากนั้นเนวาน่าโจมตีครับ ไม่กดเทคครับ
Perfect Guard ที่ Vanguard ครับ
Twin Drive ครับ First Check Critical Trigger ครับ ขอส่งพลังและคีทั้งหมดให้ Vanguard เอ้ย ให้ rear guard ครับ Second Check ครับ ไม่มี trigger ครับ
เป็น25 ครับ
อารุโจมตีครับ25 2คีครับ
การ์ดครับ
จบ turn ครับ
ก็เป็นจั่วครับ
แถมถึงแค่กันยา
Ride ครับ แฟนทอมบัสเตอร์โอเวอร์ลอดครับ คอครับ บัสเตอร์ดาโจมตีใส่ Vanguard ครับ
เท่าไหร่ครับ
20ครับ
20 ขอหนึ่งหน่วย ขออ่าน skill หน่อยนะครับ จะมีใครเรียกสองเลย ไม่มี การ์ดครับ
แฟนทอมบัสเตอร์โอเวอร์ลอดตีใส่ Vanguard ครับ skill กินบัสเตอร์ดาร์กกับ draw trigger ครับ
คอ
skill ทำงานครับ call บัสเตอร์ดาร์กจาก drop หรือ จาก soul ได้เป็นกรณีพิเศษครับบัสเตอร์ดาร์กกับแฟนทอมบัสเตอร์โอเวอร์ลอดบวกคนละหมื่นครับ
เอ๊ะครับ เดี๋ยวขอ Perfect Guard นะครับ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ทิ้งเป็น เวลูน่าครับ
ได้เช็คครับ ไม่มี trigger second check ไม่มี trigger ครับ บัสเตอร์ดาร์กโจมตีครับ25,000
No guard ครับ damage check critical trigger ครับ ขอส่งผลทั้งหมดกับ vanguard จบ turn นะครับ
จบ turn ครับ ตัวนี้ต้องตี vanguard
Stand ครับ จากนั้น draw ขอ Persona Ride ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ Call top ครับ เลื่อนลงมา จากนั้นขอทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับ เพื่อ call Trickstar ครับ Overdress ครับ อารุบาสครับ บวก5,000จากนั้นจั่วจั่ว call ครับ Trickstar และขอ Overdress ครับ เป็นเอลกา จากนั้น Attack Phase เลยครับ ให้ Speed Boost Nirvana โจมตีครับ skill Nirvana ทำงานครับ Blast 1บวกแถวหน้าทั้งหมด 10,000 ครับ
ไม่ป้องกันครับ
ตอนนี้แถวหน้า Twin Drive นะครับ First check ไม่มี trigger ครับ Second check ไม่มี trigger ครับ
Damage check ชาลอนครับ
จากนั้นเอลกาตีเลยครับ
เป็น30,000
40,000 ครับ ตัวมันเองอยู่สภาพนี้จะสภาพ
40,000
Overdress จะบวก 10,000 ด้วยครับ
20,000 30,000 40,000
ใช่ครับ จากนั้นให้ Boost แล้วก็อารุกโจมตีครับ
PG ครับ ทิ้งมา
จบ turn ครับ
ก็ turn จั่วครับ ลงครับ แล้วก็คอ
โอเคครับ
คนนี้ครับ battle ครับ15โจมตีใส่ vanguard ครับ
15 งั้นขอ intercept ครับ
Vanguard โจมตีครับ
Vanguard จบ
skill กินบัตเตอร์ดาร์กับคนนี้ครับ
เท่าไหร่นะครับ
23,000 28,000ครับบัตเตอร์ดาร์กโดดกลับมาครับ
Over เข้าครับ
ได้เช็คครับ คีครับ คีพลังให้บัตเตอร์ดาร์ครับ คีครับ คีพลังให้คนนี้ครับ คนนี้บอกว่าเห็น rear guard โดนกิน turn นี้2ใบ
ได้ครับ
บวกอีก10,000
ได้ครับ
32,000คีตีแวนการ์ดครับ
ข้างนี้เท่าไหร่นะครับ
30,000 40,000 20,000 30,000 40,000
จะ40,000เป๊ะนะครับ
40,000ไปครับ
ข้างนี้เท่าไหร่นะครับ
30,000ครับ
นี่ครับ
42,000คีครับ
43,000ครับ
ผ่าน
Stand ครับ จากนั้นรอ Persona Ride ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ skill ทำงานครับ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ
74 75
Call Trickstar ครับ จากนั้น Overdress ครับ Overdress Overdress ครับ
เริ่มใหม่แล้ว เยี่ยมอ่ะแพ้ยังกี่รอบแล้ว
Boost จากนั้นโนวาน่าโจมตีครับ skill ครับ blast หนึ่ง
แพ้สองรอบแล้ว เริ่มใหม่ทุกรอบ ยากว่ะพี่อะวัน
Persona ไปด้วยแถวหน้าทั้งหมดบวก 20,000ครับ
ไม่ เด็กพี่ไง
มันกล่าวเลือกที่ไม่ป้องกัน
ผมจั่วพีจีสามใบ
Twin Drive ครับ First check ไม่มีครับ
สอง ตาติด
Second check
เก่งปะ
heal ครับ heal ได้
เก่งปะ
ตาย
ผมบอกแล้วฟอยล์มันขึ้นตา
ขอบมากครับ
เห็นไหม พี่อย่าทำ trigger foil นะทำ unit foil
โอเวอร์ไม่ออก
แย่
บอกแล้วมันยังเล่นไม่ได้
ก็จริงนะครับพี่แต่แค่นี้ก็
แล้วทำไมขยันขยอให้ใส่อะ
เฮ้ย มันเท่พี่
โอเดส
มันยังเล่นไม่ได้
เฮ้ยพูดทำไมเนี่ยแต่เขารู้หมด
มันไม่มีเพอ
ใช่
เขารู้กันหมดแล้วนะ
ถ้ามันมีเพอมันตีกดดันกว่านี้
จบแล้วครับ
8,000แวน
ถ้าเพอมันตี33